วิหารเป็นอาคารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปในเขตพุทธาวาสใช้ประกอบพิธีกรรมร่วมระหว่างพระสงฆ์กับฆราวาส รูปแบบแผนผังทางสถาปัตยกรรมเช่นเดียวกับโบสถ์แต่ไม่มีใบเสมาซึ่งเป็นสิ่งบอกเขตการทำสังฆกรรม วิหารมีหลายรูปแบบดังนี้ วิหารหลวงเป็นอาคารด้านท้ายเชื่อมต่อกับพระสถูปเจดีย์หรือพระปราง วิหารทิศเป็นอาคารที่สร้างตรงมุมหรือด้านข้างของพระสถูปเจดีย์ทั้งสี่ทิศ วิหารคดเป็นอาคารที่มีลักษณะคดอยู่มุมกำแพงแก้วของอุโบสถ วิหารยอดเป็นอาคารที่มียอดรูปทรงเจดีย์หรือยอดรูปทรงอื่น วิหารโถงเป็นอาคารที่ไม่มีผนังด้านข้าง คำว่าวิหารยังใช้เป็นคำลงท้ายนามพระอารามหลวง วัดที่มีสร้อยนามนี้เป็นพระอารามหลวงสำคัญ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย